6 เทคนิคการหนีบผมไม่ให้ผมแห้งเสียทำยังไงกันบ้าง ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยค่ะ 1. ใช้ผลิตภัณฑ์ป้องกันความร้อนช่วยทำให้จัดทรงผมง่าย เส้นผมก็จะนุ่มสลวย เรียบตรงตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะ 2. แนะนำให้แบ่งผมเป็นช่อเล็กๆ และเลือกใช้ความร้อนประมาณ 160-180 องศา ก็จะช่วยทำให้ผมเรียบตรง โดยไม่ทำร้ายเส้นผมค่ะ 3. ใช้เซรั่มหรือว่า oil ช่วยให้เส้นผมเรียบลื่น ไม่ชี้ฟู จัดทรงได้ง่ายขึ้น แนะนำให้ใช้ประมาณ 1-2 หยดก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ 4. หนีบผมตอนที่ผมแห้งสนิทแล้ว เพราะการหนีบผมในขณะที่ผมเปียกเป็นช่วงเวลาที่เกล็ดผมเปิด จะทำให้เส้นผมถูกทำร้ายมากกว่าเดิม นอกจากนี้ไอความร้อนอาจทำร้ายหนังศีรษะจนเกิดอาการไหม้ได้ 5. ควรจะแบ่งผมเป็นช่อเล็กๆ เพื่อให้สามารถเข้าเครื่องหนีบผมได้ง่าย โดยการหนีบแต่ละครั้งให้หนีบแบบยกสูง จะช่วยลดปัญหาเส้นผมที่ถูกทำร้ายโดยตรงได้ระดับหนึ่งค่ะ 6. ลดผมพันกันด้วยการหวีผม ควรจะเลือกหวีที่เป็นซิลิโคนหรือว่าพลาสติก เพราะจะช่วยถนอมเส้นผม ลดการแตกหักของเส้นผม ไม่ทำร้ายหนังศีรษะเวลาหวีผมค่ะ ได้เทคนิคการหนีบผมที่ถูกต้องเพื่อลดปัญหาไปแล้วนะคะ สาวๆทำแล้วได้ผลยังไงคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ